รู้จักสไตล์ Retro-Futurism ผ่านภาพยนตร์ The Fantastic Four First Step ฉบับรีบูทใหม่ เพิ่งจะมีปล่อยตัวอย่างแรกออกมาให้ชมกัน ซึ่งสิ่งที่โดดเด่นเตะตาอย่างชัดเจนเลยก็คือ งานกำกับศิลป์และการออกแบบงานสร้าง ซึ่งดีไซน์สไตล์แบบนี้มีชื่อเรียกเฉพาะตัวว่า Retro-Futurism หรืออนาคตแบบย้อนยุคนั่นเอง สำหรับที่มาของ Retro-Futurism คือแนวคิดที่มองอนาคตผ่านมุมมองของคนในอดีต ซึ่งเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายในช่วงยุค ห้าสิบถึงแปดสิบ ที่เทคโนโลยีเริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน ผู้คนในยุคนั้นต่างจินตนาการถึงอนาคตที่เต็มไปด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงหลงใหลในสไตล์และความงามแบบคลาสสิก ทำให้เกิดเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความเก่าและความใหม่ Retro-Futurism จึงเป็นการย้อนกลับไปสำรวจความฝันในอดีตที่มีต่ออนาคต บางครั้งอาจไม่ตรงกับความเป็นจริงในปัจจุบัน แต่ก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ แก่ผลงานศิลปะได้ ซึ่งสำหรับ The Fantastic Four First Step คือการที่เราได้เห็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัยกับสไตล์วินเทจได้อย่างน่าสนใจ เช่นยานอวกาศที่ดูทันสมัย แต่ก็มีรูปทรงคล้ายกับยานอวกาศในแบบยุคเก่า หรือชุดของตัวละครที่ดูเหมือนจะได้รับแรงบันดาลใจจากชุดนักบินในยุคก่อน แต่ก็มีการปรับปรุงให้มีความทันสมัยมากขึ้นและหนังเรื่องอื่นๆที่นำเสนอด้วยสไตล์แบบ Retro-Futurism ที่เด่นชัดเลยก็เช่น Blade Runner ที่แม้หนังจะออกฉายในปี หนึ่งเก้าแปดสอง แต่หนังได้นำเสนอภาพอนาคตของปี สองพันสิบเก้า ผ่านรถยนต์บินได้ที่มีดีไซน์คล้ายกับรถยนต์ในยุค ห้าสิบ หรือเสื้อผ้าของตัวละครที่ส่วนใหญ่จะมีสไตล์คล้ายกับยุค สี่สิบ และ ห้าสิบ แต่ได้มีการปรับเปลี่ยนให้มีความทันสมัยมากขึ้น Brazil ที่เทคโนโลยีและองค์ประกอบการออกแบบดูเหมือนจะออกมาจากยุค สี่สิบ แต่ถูกตีความใหม่ให้ออกมาในรูปแบบของโลกอนาคตดิสโทเปีย เช่นการใช้ท่อส่งข้อความ เครื่องจักรและอุปกรณ์ที่ดูเก่าแก่ ร่วมกับองค์ประกอบภาพที่ทันสมัย Metropolis ที่นำเสนอภาพอนาคตที่ยิ่งใหญ่ และล้ำสมัยในปี สองพันยี่สิบหก ผ่านการออกแบบฉากและสถาปัตยกรรม ที่ใช้สไตล์ในอดีตอันโดดเด่น อย่าง Art Deco Expressionism มาผสมผสานเข้าด้วยกัน ทำให้ฉากดูมีความทันสมัย แต่ก็ยังมีกลิ่นอายของความหรูหรา และสง่างามแบบคลาสสิก ท้ายที่สุดแล้ว สไตล์แบบ Retro-Futurism ไม่ได้เป็นเพียงแค่การมองอดีตผ่านแว่นตาของอนาคต แต่ยังเป็นการตั้งคำถาม ถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเทคโนโลยี ว่าอนาคตที่เราวาดฝันไว้จะเป็นอย่างไร และเราจะสามารถอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีได้อย่างไร